สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายแอดมาแกงป่าเด้อจ้ะ อันนี้ ผักตำแยเด้อเพื่อนๆตำแยฝรั่ง ตำแย ใบบังลัก ผักอีตู แล้วก็ต้นหอม หอมหัวใหญ่ที่เขาเอามาปลูก ก็ยายจะใส่มะเขือด้วยเด้อจ้ายายไม่มีผักอะไรเนาะยายก็มีผักแค่เนี้ย แค่นี้เด้อเพื่อนๆยายจะมาใส่น้ำพริกแกงป่าเนี่ยเด้อเพื่อนๆ แกงป่าแกงส้ม นี่จ้ะ แล้วก็ไม่มีอะไรก็ใส่หมูลงไปเนาะ ใส่หมูลงไปแล้วจ้ะ กินคนเดียวจ้ะ หมูมาเดือด ตำแยเด้อเพื่อนๆอย่าลืมตำแยยายต้องเอาถุงมือใส่ เวลากินก็อร่อยจ้ะ อันนี้ผักเสี้ยนที่ยายทำใกล้จะเป็นละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้อง วันพุธต้องตำน้ำพริก ให้เพื่อนกินด้วย นี่จ้ะ ของยายแอด นี่จ้ะ ยายแอดถือโทรศัพท์เนาะ แล้วก็เลยมาใส่ผักลงไปใส่ผักตำแยลงไปแล้วเด้อเพื่อนๆ ผักตำแยอร่อยจ้ะ เมื่อวานยายแอดไปเดินยายแอดไม่ได้เก็บอะไรยายแอดไปถ่าย เฉยๆมันแดดดี6 โมงเย็นก็ไปนั่งกินไอศครีมจ้ะ นั่งกินไอศครีมประมาณ30 นาทีนั่งเล่น6 โมงครึ่งก็กลับบ้านจ้า ก็ช่วงนี้ไปเดินออกเล่นๆเย็นๆได้จ้ะเพราะว่า มันเป็นหน้า summer แล้วจ้ะ มันเป็น summer แล้วเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือมันสุกก่อน แกใส่น้ำนิดเดียวนั่นเอง แกมี หมูสามชั้นในตู้ยายก็เลยใส่หมูสามชั้นซะเลย ขี้เกียจออกไปซื้อเนื้อจ้ะ วันอาทิตย์กินอะไรก็ได้นะเพื่อนๆนะวันอาทิตย์จ้า จะเรียกแกงอ่อมก็ได้เรียกแกงป่าก็ได้นะเพื่อนๆมันคล้ายๆกัน แต่ว่าเวลาจับต้องใส่ถุงมือจ้ะตำแย เวลาจับเขาต้องใส่ถุงมือ แต่เวลากินอร่อย มันเป็นผักเหนียวจ้ะเหนียวมันไม่เปื่อยง่ายเนี่ย เหนียว เป็นพืชแบบชนิดเป็นเหนียวเหนียวอ่ะมัน เขาเรียกมันผักอะไร พืชชนิดว่าแกงส้มแกงผัดอะไร ผัดที่เราเอามาผัดได้มันไม่เละจ้ะ มันไม่เละ กวางตุ้งฝรั่งแย่เรามาปลูกหลังบ้านงามงามดอกกำลังสีเหลืองงามเลย เก็บมากินนิดนิดนะคะเพื่อนๆกินคนเดียวเพราะยายแกกินผักไม่เป็น กินสเต็กก็เขี่ยออกนะผักเวลาเราใส่ผักเป็นผักถั่ว มันกินไม่เยอะจ้ะกินนิดๆเนาะคนแก่นะ เหมือนก็แกเบื่ออาหารอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่รู้จะทำยังไง แซนด์วิชกินจ้ะ สเต็กกินจ้ะ แต่ว่ากินเยอะกว่านั้นไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ แก่แล้วแม้86แล้วจ้ะเพื่อนๆอีก4 ปีก็90จะอยู่ถึงปีนี้หรือว่า <laughs> อยู่ถึงเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเนาะเพื่อนๆย้ายมาใส่ไอ้ ผักอีตูใบบางรักแล้วก็ ภาษาอีสานผักอีตูเด้อเพื่อนๆ บ้านภาษาไทยก็ใบบางรักจ้ะยายก็มาปิดไฟเด้อ แค่นี้แหละเพื่อนๆ แค่นี้จ้า เดี๋ยวมันเปื่อย เดี๋ยวมันเปื่อยเนาะ แอดใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะเพื่อนๆยายไม่กินผงชูรส ไม่กินผงชูรสจ้ะเนี่ย อันนี้ยายปิดไฟแล้วเด้อ นี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้ น้ำผักมันออก นี่ แกงอ่อมหรือแกงป่าของยายแอดก็ได้แล้วจ้า ใส่ผักมั่ว ใส่น้ำปลาร้าเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาแดกเด้อ มะเขือสี่หน่วยไปใส่เบิดเนาะนี่เนาะ ของชอบที่สุดเลย ได้มาแพ็คสองแพ็คเมื่อวาน แกงป่าจ้า แกงป่าของยายแอด มาเด้อ แซ่บๆ เนี่ย นึ่งข้าวเหนียวอยู่จ้ะ มาเด้อกินกับยายแอด แซ่บๆ จ้า แกงป่า คลิปนี้ก็บายบายเด้อเพื่อนๆ มากินอันข้าวเหนียว กับแกงอ่อมกับยายแอดเด้อจ้า นึ่งข้าวเหนียว กินข้าวแล้วสิออกไปย่างเล่นจ้ะ ค่ำๆ จะไปที่ไหนก็ยายยังไม่พูดเนาะ เดี๋ยวยายจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีก บ๊ายบายจ้า แกงป่า ใส่ตำแยฝรั่ง มะเขือ ต้นหอม ผักอีตู่ บ๊ายบาย